กลัวหรือไม่กลัว ถ้าไม่กลัวไปกับคนไม่กลัวน้ำร้อนที่ชื่อว่าหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับคุณพรศักดิ์ ศรีละมูลครับพี่น้องที่เคารพ เสียงปรบมือดังๆต้อนรับกันอีกครั้งสวัสดีครับเชิญครับ นี่ ผมเดินทางมาเนี่ย3 วันแล้วจะมีผมคุณวรชัยเหมะ คุณยศวริชชูกล่อมแต่2 วันก่อนถึงวันงานเนี่ยมาดูพื้นที่ร่วมกันใช่ใครอื่นไกลอยู่เบื้องหลังกันมาตลอดคุณพรศักดิ์ ศรีละมูลครับพี่น้องครับ ขอขอบพระคุณครับเชิญครับ
พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ขอเสียงคนเสื้อแดงหน่อยครับ พร้อมจากกรีธาพล ยกคนประชาธิปไตยสู่เมืองหลวงประเทศไทยแล้วหรือยัง วันนี้ ฝนตกที่กรุงเทพมหานครทุกพื้นที่ทั้ง50เขตปกครอง สวรรค์เป็นใจที่เขาตะโลแห่งนี้ฝนไม่ตกเลย อยากจะบอกฟ้าให้รู้ว่า วันนี้ คนทั้งประเทศ ต้องการประชาธิปไตย คนที่นี่ ต้องการ คนที่ชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกต่อไป พี่น้องพร้อมจะยืนเคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหล กับนายกรัฐมนตรีหญิงของเราที่พร้อมจะตายในสนามประชาธิปไตยหรือไม่ เอาละ สุเทพฟังทางนี้ สุเทพเป็นแค่เลขาปล่อยให้รัฐมนตรีณัฐวุฒิ ค่อยสั่งสอนและก็ตักเตือน แต่วันนี้ผมจะมาคุยกับประธานกปปส.ครับพี่น้องที่เคารพ พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย พี่น้องทั้งประเทศ และคนที่อยู่ที่สี่เสาเทเวศฟังทางนี้ พี่น้องครับ เมื่อหลายพศที่แล้ว อดีตนายกรัฐมนตรีที่ชื่อว่าสมัครสุนทรเวช ได้บอกว่า มีใครเนาะ ช่างบังอาจเหลือเกิน เอาหมาขี้เรื้อนมานั่งบนเก้าอี้ผบ.ทบ.นั่นคือนายกสมัครสุนทรเวชพูด วันนี้ ขออนุญาตพี่น้องด้วยความเคารพจริงๆไม่อยากจะไปแตะต้องเลยว่าคนที่เป็นผบ.ทบ.ในวันนั้น ที่นายกสมัครพูดถึงที่ว่าเป็นหมาขี้เรื้อนชื่อว่าพลเอกเปรมติณสูรานนท์ ไม่ต้องไว้ไมตรีกันแล้วล่ะครับพี่น้องครับ วันนี้ผมเชื่อว่า ฟ้าเป็นใจ ฟ้าได้เห็น และได้รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินนี้ พี่น้องที่เคารพ หลายคนจ้างผู้จัดการมาทำงานที่บริษัท แต่ไอ้ผู้จัดการบริษัทคนนั้นมันทำงานเหมือนกับเสมียน แต่ในขณะนี้ คนที่นั่งกุมบังเหียนกองทัพไทย แต่ต้องขอบอกพี่น้องทหารหาญผู้กล้าทั้งหลาย พวกท่านตายในสนามรบ มีธงชาติคลุมผืนหน้า แต่ผมจะพูดต่อไปนี้บอกว่าไอ้ผบ.ทบ.คนปัจจุบันเนี่ยมันเป็นผบ.ความคิดมีแค่เพียง10 โทเท่านั้นพี่น้องที่เคารพทั้งหลาย นี่เสียดายจริงๆ ผมยังให้เกียรติในตำแหน่งผบ.ทบ.และก็ยังให้เกียรติพี่น้องทหารหาญอีกจำนวนมากที่พิทักษ์ผืนแผ่นดินไทย ถ้าวันนี้ผมไม่เกรงใจคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาในตำแหน่งผบ.ทบ.ผมก็จะบอกเรียกผบ.ทบ.คนนี้ว่ามึงเนี่ยไม่ได้มีสมองเพียง10 โทเท่านั้นผมจะต้องเรียกมันว่าไอ้ควาย พี่น้องที่เคารพ คำก็ไม่ให้เกียรติคนสองคำก็ไม่มีราคา ผมก็ถามว่ามึงสอบติดโรงเรียนเตรียมทหารมาได้อย่างไรในขณะที่คนที่จบเตรียมทหารจบนักเรียนรวมเรา จะต้องเก่งกาจทั้งด้านความรู้วิชาการพละศึกษา และก็สุขภาพแข็งแรง แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่าในพ.ศ.นั้นนักเรียนรวมเราชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาสอบติดเข้าไปด้วยแต่บังเอิญว่าวันนี้และในวันนั้นมันยังตาเหล่เหมือนเดิมพี่น้องที่เคารพ เอาละ ไหนๆก็ไหนๆ วันนี้ ก็บอกพี่น้องด้วยความเคารพและความจริงใจว่า วันนี้เรามาลั่นกลองรบ กลองรบที่จะบอกให้คนทั้งประเทศได้พึงรู้ได้พึงตระหนัก ว่า พวกเราเนี่ยยืนหยัดในการที่จะกอบกู้เรียกร้องประชาธิปไตยกลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีกระบวนการแก๊งกบฏหรือไอ้แก๊งกวนตีนที่เรียกว่ากกต.นั้นน่ะมันขวางประชาธิปไตยขวางการเลือกตั้ง พี่น้องที่เคารพ มีหนำใจไปกว่าตรงนั้นก็คือว่า มีคณะปปช.เนี่ย ที่มีไอ้วิชามหาคุณอะไรนั่นน่ะต้องบอกว่าต้องเปลี่ยนนามสกุลว่าจากวิชามหาคุณเป็นวิชามหาตีนกูนี่ พี่น้องที่เคารพ อะไรก็ดีหมด ไอ้วิชามหาคุณเนี่ยเมื่อก่อนก็เป็นแก๊งมาเฟียอยู่ตามตีนโรงตีนศาล เรียกเก็บเงินจากผู้เสียหายจากผู้ต้องหาจากจำเลย นี่คือมันล่ะครับพี่น้องจนกระทั่งถูกไล่ออกจากการเป็นผู้พิพากษา ผมนี่มีเพื่อนเป็นผู้พิพากษาเยอะแยะ มีเพื่อนเป็นนายทหารเรือก็มาก มีเพื่อนเป็นทหารอากาศก็มากและที่สำคัญก็คือว่ามีเพื่อนเป็นผบ.ทบ.ก็เยอะ แต่ในขณะเดียวกันพี่น้องที่เคารพทั้งหลายพี่น้องที่นั่งอยู่หน้าจอโทรทัศน์ทั่วประเทศและทั่วโลกและที่นั่งอยู่ที่นี่ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเพื่อนร่วมรบเป็นตำรวจไทยของไทยครับพี่น้อง ตำรวจไทยจะยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชน หลายคนที่นั่งอยู่ที่นี่ เป็นเมียตำรวจ เป็นแม่ทหาร เป็นเมียทหารเป็นแม่ตำรวจ เป็นลูกหลานตำรวจผมคนหนึ่งละ ก็เป็นมีเลือดเนื้อเชื้อไขของความเป็นตำรวจพ่อผมเป็นตำรวจถึงแม้จะยศเล็กๆแต่พึงรู้ไว้ด้วยว่าการที่มียศเล็กๆของคนที่มาจากบ้านนอกคอกนาจากจังหวัดตรังก็ขอประกาศให้โลกมันรู้ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพี่น้องประชาชนคนนี้ไม่เคยคิดที่จะก้มศิโรราบให้กับคนที่ชื่อเปรมติณสูรานนท์ อายุ90กว่าปีแล้ว ยังคิดเหิมเกริมยังคิดจะมีอำนาจบาดใหญ่ มึงก็ทำการรัฐประหารไปเลยสิเปรมติณสูรานนท์อย่าอึ้มอ้ำอึ้มอ้ำอยู่ เป็นคนที่แปลกใจที่สุด ผู้หญิงจะต้องมีลูกมีผัว ผู้ชายจะต้องมีลูกมีเมีย แต่นายทหารแห่งกองทัพบกไทยอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตผบ.ทบ.ผบ.สูงสุด ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ไอ้หมอนี่ทะลึ่งเป็นผู้ชายแท้ๆมีผัว พี่น้องที่เคารพทั้งหลาย ผมมีความภูมิใจเสมอครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่สองที่มาพบกับพี่น้องที่เขาตะโล แต่เอาเถอะก็อยากจะพึงบอกให้พี่น้องว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแต่ก็จะมาบอกว่าหัวคนที่สองของเปรมติณสูลานนท์นั้นเป็นนักมวยอยู่ที่โคราชชื่อว่าไอ้จิ๋วพี่น้องที่เคารพ พี่น้องคงจะจำได้นักมวยที่ไปแพ้ที่ญี่ปุ่นน่ะ นภาเกียรติบัญชัยล่ะครับนั่นแหละเวลานี้น่าตกใจที่สุดตรงที่ว่าพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ไม่เคยดูแลผัวคนที่สองของท่านเลยปล่อยให้จิ๋วตกระกำลำบาก มันต่างกับไอ้หนุ่มเสกผัวคนที่สี่ของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อย่างฟ้ากับดินอย่างฟ้ากับเหว ไอ้หนุ่มเสกรุ่นมันโกงแบงก์กรุงเทพไป500 ล้านแต่ว่าไอ้จิ๋วน้องผมเนี่ยมันไปตกระกำลำบากร้องเพลงอยู่ในคาเฟ่เปรมได้ยินหรือเปล่าเปรมที่เคารพ และยังคิดจะมีอำนาจบาตรใหญ่ ก็ผมบอกแล้วไง วันนี้ ก็ล้มล้างรัฐธรรมนูญปี 50 ไปเสียก็จบเรื่อง ไม่ทำถามว่าทำไมไม่ทำพี่น้องครับ ก็ในกฎหมายรัฐธรรมนูญ 50 ฉบับเนี้ย ที่เรากำลังบอกว่ามึงทำไปเถอะยังไงก็ทำไป ในมาตราหนึ่ง ในหมวดพระมหากษัตริย์เขียนไว้ชัดแจ้ง ว่าผู้ที่สำเร็จราชการแทนแผ่นดินแทนพระองค์นั้น คือประธานองคมนตรีเปรมติณสูลานนท์มึงราชวงศ์ไหนวะที่คิดจะสำเร็จราชการแทนพระองค์ เปรมมึงราชวงศ์ไหน และไปบอกไอ้เทพด้วย อย่าทะลึ่งตึงตังมากไปกว่าตรงนี้ มึงมาดูตรงนี้เสียก่อนว่าตีนคนเสื้อแดงที่เขาตาโลเนี่ยมันมี 2,000 ตีนอย่างที่มึงว่าจริงหรือเปล่า พี่น้องส่งเสียงดังๆให้ไอ้เทพมันได้ยิน ให้เปรมติณสูลานนท์มันช็อกตาย เปรมฟังทางนี้ รู้นะว่านั่งฟังอยู่นะ พึงรู้พึงตระหนักไว้บ้างสิ ว่าคุณเนี่ย90 กว่าแล้ว ไม่กี่วันก็ตาย13 14 15 เมษาวันสงกรานต์ หลายคนก็จะต้องไปรดน้ำดำหัว นายกยิ่งลักษณ์นายกปูของท่านก็จะต้องไปกราบการใน <coughs> พลเอกเปรมในฐานะประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษไปรดน้ำดำหัวแต่ผมไม่ ผมก็จะบอกนายกรัฐมนตรีปูว่า ผมจะพาพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงไปรด สงกรานต์นี้ มันบอกว่าสงกรานต์นี้ทุกอย่างบ้านเมืองจะจบ ก็ให้มันจบดู และพึงบอกประยุทธ์จันทร์โอชา มึงอย่าร่ำไรเลย วันนี้มี200บังเกอร์ที่กรุงเทพมหานครเมืองหลวงประเทศไทย นั่นแหละคือแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ของประเทศไทยนำเงินรายได้เข้าสู่ประเทศ มึงอย่าว่าแต่200บังเกอร์เลยสุเทพ ประยุทธ์ ต่อให้1,000บังเกอร์คนเสื้อแดงก็ไม่เคยกลัวและไม่หวั่นเกรงมึง ประยุทธ์จันทร์โอชาฟังทางนี้ มึงแน่จริง ประกาศกฎอัยการศึกไปเลยเพื่อน มึงประกาศไปเลย เวลานี้คนเสื้อแดงเนี่ย ซื้อตั๋วรถทัวร์จากชลบุรีเข้ากรุงเทพเตรียมไว้เรียบร้อยคนทั้งประเทศเตรียมรถอีแตน เตรียมขึ้นรถไฟฟรีเพื่อจะไปถมน้ำลายใส่หน้าไอ้เลที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชากันอย่างพร้อมเพรียง วันนี้มาลั่นกลองรบ ถ้าแบบยุ้มยิ้มตุ้มติ๋มตุ้มติ๋มไม่ได้ ไม่ใช่นิสัยผม ไม่ใช่คนอย่างผม พี่น้องที่นั่งอยู่ที่นี่ หลายคนเมื่อ7 ปีที่แล้ว ยังสวยวันนี้ยังสวยคงที่อยู่และก็มั่นใจเหลือเกินว่าวันนี้ ว่าไงเลย
ขออนุญาตนี้นะช่างไฟประดับงานนะครับ มาดูไฟทางด้านขวามือของเวทีนี้นะครับหันหน้าเข้าสู่เวที ระบบไฟมีปัญหานิดนะครับ ก็ขอ ความกรุณาจากพี่น้องนะฮะห่างจาก เสาไฟให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
พูดถึงเปรมไม่ได้เชียวนะเปรม ตัดไฟเลย เรื่องเด็กๆประยุทธ์ อย่างน้อยๆที่สุดเพื่อนผมเนี่ยค่อนกองทัพเหมือนกันที่เขาไม่เอาคุณนะประยุทธ์จันทร์โอชา พี่น้องทหารเรือที่เคารพและศรัทธาในประชาชนมีเกินครึ่งกองทัพพี่น้องที่เคารพ ผมเชื่อว่าทหารเรือเป็นลูกผู้ดี เป็นลูกคนมีสตุ้งสตังเข้าใจหัวอกหัวใจประชาชน คนที่เป็นทหารเรือ ลูกประดูมีคุณค่าต่อพี่น้องประชาชน อาจจะมีคนนอกแถวอยู่บ้างเรื่องเด็กๆเพราะคนเหล่านั้นมันกระสันอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่ พี่น้องครับ พูดถึงประธานองคมนตรีผมก็บอกตรงๆไม่มีอะไรปิดบังว่าคนที่เป็นประธานกปปส.ชื่อว่าเปรมติณสูลานนท์ แต่คนที่เป็นรอง ประธานกปปส.ที่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณไปหลอกแดกดอกเงินใช้กันอยู่มันชื่อว่าคุณนายดาราพี่น้องที่เคารพ พี่น้อง พึงรู้พึงทราบผมพูดครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ดาราไม่เคยได้ยินพี่น้องช่วยชัยโยโห่ร้องโห่ฮาไปถึงดาราให้รู้ว่าเวลานี้คนเสื้อแดงรู้แล้ว ว่ามึงนั่นแหละเธอนั่นแหละคุณนั่นแหละหลอกเงินผู้ใหญ่มาให้ไอ้กปส.มันใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ เงินที่มึงมาให้กปปส.นั่นน่ะ มันก็เป็นเงินของพวกเราทุกคน เงินของเราทุกคน ถ้าพูดถึง ยายดาราเนี่ยโอ้โหจะเป็นเดือดเป็นแค้น ยายดาราบังเอิญจริงๆพี่น้องที่ รับใช้ผู้ใหญ่อยู่ก็ไม่ต้องพูดถึง แต่บังเอิญจริงๆมันชื่อเล่นว่ายายแดงเหมือนกัน ชื่อแดง แต่นี่ไม่ใช่แดงเยาวภานะ เยาวภาน่ะระดับอนุบาลแต่แดงดาราเนี่ย ระดับมหาวิทยาลัยปริญญาเอก มาร่วมหัวจมท้ายกับยายอามรากปปส.เนี่ย หาเศษหาเลยนั่งรถประจำตำแหน่งเงินภาษีประชาชน เอาเงินเบี้ยประชุมของประชาชนไปทำนมให้หัวนมสีชมพูอยู่นั่นยายกำมลาหยุดแซ่ อีนี่ทะลึ่ง แม่ไม่เข้าใจจริงๆอะไรกันนักหนา ว่าจะไม่พูดซะแล้วที่กำมลาว่าเธอน่ะมีผัวเด็กเลยทะลึ่งปึงปังหลงไปหมด มีผัวเด็กนั่นน่ะพี่น้องที่เคารพ เลยไม่รู้ เหนือรู้ใต้ รู้ตกรู้ออกไม่รู้ว่าอะไรคือของต่ำของสูง พี่น้องที่เคารพวันนี้ผมก็จะบอกพี่น้องด้วยความเคารพ เมื่อวานมันซืนวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่โตที่โรงแรมแห่งหนึ่งประธานองคมนตรีนั่งหัวโต๊ะ ไอ้สายหยุดเกิดผลในพวก ทั้งหลายทั้งปวงนั่นน่ะทหารแก่หนีเมียมาเที่ยว พูดว่า0404เบอร์นายกออกเพราะหวยล็อกหวยล็อกพ่อนี่ถ้าเงินประชาชนมันจะได้ แต่พูดเกินเลยไปตรงนั้น ดึงฟ้าลงมาต่ำ ดึงคนนั้นคนนี้และผมตอบว่าถามมึงว่า ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง จะเป็นลูกหลานท่านใดก็แล้วแต่ลูกพระยาหลานเธอเขาทั้ง ถ้าเขาจะนั่งรถสีแดงคันขบวนยาวๆไปเปิดงานเมาลิดกลางที่หนองจอกมึงจะผิดตรงไหน ไอ้บ้าทะลึ่ง นี่คือสิ่งที่จะมาบอกพี่น้องด้วยความเคารพ บอกด้วยความเคารพจริงๆบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยพี่ๆน้องๆที่มายืนอยู่ตรงนี้เวลานี้ พร้อมแล้วจะเข้าคุกพร้อมกับพี่น้องประชาชนขึ้นศาลจังหวัดชลบุรี พี่น้องครับ ด้วยความเคารพจริงๆ ความเคารพอย่างใหญ่หลวงขอเสียงพี่น้องดังๆ เสียงดังๆ เปรมฟังดังนี้ คนที่อยู่ที่นี่ และทั้งประเทศเป็นคนของอาจารย์คึกฤทธิ์ที่บอกว่ากูนะไม่กลัวมัน
ขอเสียงปรบมือให้กับหมูไม่กลัวน้ำร้อนคุณพรศักดิ์ ศรีละมูล